สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนเช้าเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์จ้า ตอนนี้เราเข้ามาสวนหลังจากที่มาแต่เก็บบักหอยเนาะทุกคนต่อเลยเฮ็ดเวียก เพราะว่ามันทันได้แดด อันนี้เป็นเบี้ยหมักพริกหมักเขือเครือเนาะ แล้วก็หมักเขือหมักแข้งที่เขามาปลูกอยู่สวน นี่ สวนอยู่สวนกับอีแม่ สวนหลังบ้านเลยอันนี้นะเนาะ อันสวนหมักแตงนะเป็นสวนหน้าบ้านจ้ะ
นี่นี่ก็ยังสิมาปลูกอยู่เด้อหมกแตงขาว
มันสิมีบ่อนหยัดลงบ่แม่ แต่ว่ามันต้องปลูกเป็นแถวอ่ะ
แค่ก็สิเอาข้างนึงนะเสื้อมันงามดินโพนน่ะนะ
คือ บ่สมมุติบักหุ่งนี่นะ เจ้าสิให้เราปลูกไปแนวใด
ปลูกเนื้อกระปลูกไปแล้วมันจะแค่อะไรแหละ
เป็นอยู่ดอก หยิบต้มพี่น้องเบิ่งติ
โอเค เอามาล่มโพนว่าสิล่อโฮดในชายน่ะดึงเขามาไว้แต่มื้อนะ ว่าพ้นสิตกแล้วก็
เอาใส่เสียมอยู่บ่แม่
บ่ ขวดปลูกแล้วล่มปานนี่ เน็บเน็บไปโลด
เอาหมักพริกอยู่ก่อนบ่หมักพริกอยู่ขอบบ่
เด็ดหะแกะบ่เลย มาฟีกอยู่เทิงน้ำก็ได้
เอามะเขือลงหลุมบ่
เออเอามะเขือกับมะเขือนะไปไว้อยู่ขอบเพราะว่าเขาเป็นเครือ บ่มันล่มปติ ปัดโตดึงเกือบก็บ่ขึ้น
แคมซ้ำนี้พออยู่บ่
อืม โอ้ยหยับออกแปะผมมะเขือนะ
ฮะ
เอาใส่รถหั่นนะ ถ้าแล้วไปแล้วมันเปื่อยลงเหงากล้วยพอ
เนี่ยมันบ่อันนั้นบ่ มันจะงามไหมหนอ
เสียเสียมบ่ งามแต่ว่าให้ดินโพนแต่เก่าปลูกโพนน่ะมันงาม ทางก้นไปได้นี่มี อย่ามาห่างกันดิเออนั่นแหละ
นี่ โอเค
นั่นแหละ
มันดิ่นคลุกคุกคิก
ลงบางลุ่มปลูกก็ได้นะผักลุ่มเออนั่นแหละบนจุกโหล
แข็งได้บัดนี้เอามือจกบ่ได้
พังแดกก็ท่านนั่นแหละได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวห้อยพุยผึกแดกใช่ ดินนั่นที่สิเจอลงไปทับหัวมันกว่า เออเอาไปไว้เหงาพอ ฝนตกเปื่อยให้จบดีโพนขุดโพนแห้งโอ้ยสองมือจะได้แล้วเจิน กลัวจะได้กินโพน โหเลาะโค้งไว้โห
ทางนี้เด้ฉันบ่ใส่มะเขือบ่
ใช่รถต้นหนึ่ง นี่
ใส่นี้เนาะ
อย่ามาไก่เขาเนี่ยเออ ยังกระยากข่ากระยากคิงกระยาก นั่นแหละตัวสีงามจะมะเขือยังปลูกแมนไปเบิดกินเบิดมะเขือขวดลงอีกกว่า
มันมันแข็ง
เออเอาก้อนขี้ดินนะทมอุ้มอ้อมมันไว้นะเออ เดี๋ยวหางมันไปเอง
พอแล้วอย่าทมเลิกหลายเพราะว่าบ่แล้วแล้วบัดใส่ฝุ่นแล้วมันสิบ่ฮอดอันนั้นมันจะเขือ สิบ่ฮอดรากมันเดะแม่
เวลาขี้ดินกระโยบลงมันเปื่อย
ฝนตกมาก็จั่งซี้แหละพี่น้องเนาะต้องหา
แนวกินแท้ตู้เย็นนะแสง
มันเฮ็ดเฮาอยู่ <laughs> แนมเบิ่งแม่จับโทรศัพท์แฮง
มีแต่พันฮอลแลนด์มาหงนะแม่มันเต็มโพนด้วย ได้กกใหญ่กกหนึ่งออกแต่กระสอบ
นี่เนาะแม่
อืม
บ่ได้ปลูกมะฮุ่งต่ำบ่ซะ
กกกล้วยงามไปสิแต่งามมาหง หวายมันบ่มีในมันเนาะ นั่นนะลงวางคุมเชียมเลย คุมเชียมเออ
ปลูกเพราะบ่ได้ขอหมู่พี่น้องเนาะ ดูปลูกก็ได้กินเจ้าของมีในเรือนในซานก็ อย่างน้อยก็บ่ได้ขอ
บ่ขอแล้ว มีแต่สิ
หรือว่าบ่ได้ซื้อ
มีแต่สิขาย ขยะก็ซื้อกิน เพื่อสิเฮ็ดได้เมื่อยแต่ ชุมื้อนี้สมัยซื้อเด้อเขาบ่ได้พาขอ
แม่นอยู่
เฮาบ่มีเฮาก็ยังซื้อกิน
เป็นเงินเป็นคำเบิดแล้วเนาะ
ไผก็เพื่อสิครัวได้
ถุงละสิบบาทขายก็บ่ได้แพง
เออ สิบบาทก็ขายแล้วมันหลาย เขาก็ได้ซื้อกิน
อือ หากสำหรับคนที่แบบว่า บ่มีดินปลูกหรือว่าบ่ดูนั่นนี่ก็ซื้อกินสิบบาทก็
ได้เสือสิบก็เบิดหลายแล้วอันนั้นก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อ
แล้วแต่เขาเลย
เบี้ยมะฮุ่งก็เต็มห้างขึ้นว่าสิลกมาลงขายตลาด
อือ ขายทั้งเป็นเบี้ยมันนี่แหละ
ขายเบี้ยมัน ฝนตกบ่มีผู้ลงดอก โอ้ยยุง
มะเขือคือหลายแท้
เออให้มันเลือกินเลือยาของมะเขือนะ เอาออกนอกพูเด้อ
เนี่ย
อืมพูดแหละ
มันดินมันทันได้เปื่อยซะมัน
เออบ่แล้วมันเปื่อยเน็บไว้แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันตกอีกมันในพ้นนะ อืมติดไว้แถวขี้ดินโพนนะ มันก็เขือนะเบิดเท่านี้บ่
อื้อ ได้สามสองต้นบ่สาม
อืมอยู่ห่มมะกล้วยจ้ะ
ต้องสิดงามันออก เบิดแล้วแม่มักพริกลงใส่
ไปโลดผู้เลาะขอกไปผู้น้ำ
เอามาสะทงอันนั้น
เลาะขอกน้ำ เทิงน้ำไปแล้วปวดมาได้บ่อนได้มันสิงามก็ ปลูกบ่อนบ่งามมันสิได้ขายบ่ ปนกับกลมหุ่งมาแท้นั่นแหละ
พละเตอพละเติ้น เพชรเพชรเด้อจ้า ใส่ซองหมากกะซ้ำใส่สิบหมากโลด ดกดกพร้อมอย่าเฮ็ดให้เสียชื่อเสียงฉันปลูก
มีแต่บักพริกแดงอย่างเดียวมันบ่มีมันกะบ่ได้ มาไปแล้วนี่กะบ่ได้ยาก
อืม
นั่นแหละ ทุกอย่างนะหอยไล่ไก่อยู่เทิงลักหัวพอ
อันนี้มันปลูกใกล้กันก็ได้เด้อเนาะ
ปลูกไปแล้วถ้าใกล้ปานใดได้บ่แล้วมันงาม ชาบกับกลมหงแน่บ่แล้วหงก็ชาบอีก
มันคือเครือยังอยู่ต้นนึง
นี่ไปรถพอแจแลมบ่ ไปลกเอาหางสลอยบ่มันอันมันล่างอันโคกคายต่ำคาล่างถวยล่างบ่วงแล้วมันเกิดเด้ไม่เอาพริกนะ อันแรกมันหงต่ำนะโลกของอีลอยมานะ
หากมันเน่าแล้วแม่
นี่นี่ไปเท่านั้นแหละ
มันเน่าแล้วเด้อ
โอ้ทิมจ้ะ
นี่ในผู้เจ้าอ่อนนี่ในผู้
บริเตีย
มันสิยากอีหยังไกล มันคือห่างกันสุดนี่
โอ้ยห้างยังแบบมันงามจังเบิ่งแน่ ดอกกระแพกกระแพงไว้ขายดอกมัน จงหลายต้นดูคาขายดีเด้อยามแรงดอกแคนเป็นดอกนะคะบ่งามนะ คนบ่มีเขาก็อยาก มันเป็นผัก เออ เออ
อิหยังแม่
แจะให้นะ ปลูกห้างไปทุกที่นั่นแน่มักพริกก็ได้ เมียนชาบก็มาหุ่ง
ติดแข็งแข็ง
เออมันจะเปื่อยป่งว่าหันนี่ไปเท่านั้นแหละ ซ้ำสิที่กันบัดต่างคนต่างงามนะ แตกบ่ได้ว่าเถอะเด้อ พอแล้วนะหันไปกลุ่มปลูกไปใช่เนาะเลาะของมันผู้มา
ทราบบ่ได้เสียงบ่
บ่ต้องชาบบ่นะจกได้ก็จก เสียมก็มันติดหมากัน
<laughs>
อาศัยหดน้ำใกล้น้ำในนี่นะ
ใส่ได้แน่พี่น้อง
เอาให้มาตั้งซักเครื่องเทผ่านแล้วมันเปียกเลยเลยมันจะเป็นเลยเลย
ใส่โคตรเลยนะ
อืม ดึงขึ้นดึงลงนี่ตายไปเฉลย ไปปลูกแต่ดอนเดียวมันฟิกก็ได้
ทั่วแล้วคืออยากปลูกอย่างอื่นนำปลูกทั่วที่ทั่วเด่นแล้วแล้วมันบ่เป็นแถวเป็นแล้ว
มันเลยแหย่ขี้กัน อันนี้มาเนมามาห้องนะ เด็ดหาแกะมันออกค่ะว่ามันเป็นตัวผู้ยาก ยามาไก่ข้าวโลกมหุ่งนะขึ้นมาเทิงพี่
นั่นนี่ท่านได้มีจากต้น
โอ้ยบ่มีก็ขึ้นมามึงยันบ่งามบ่บ่หุ่งสิไปงามมะเขือ
ใช่นี่
ห่างๆกันไว้มันยังบ่งาม
ใช่อีก พี่
อืมไก่ๆเขาโลด มาแล้วงามหงชูกัน งามขนาดเปียมหงนะ
วางได้ไหม
เลาะขึ้นมาแท่นี้ ได้ต้นเถาต้นหนึ่งแล้วพี่น้อง ปลูกเพื่อเมี่ยนค่ะมันเป็นตะผูเฮากระตัด จงไว้ต้นหนึ่งค่ะมีตะผูนะเอาดอกมันมาแล้วอืดดอกไม้ นี่แหละ ไก่ที่นั่นแล้ว ดกเด้อ เป็นตะเหงาหอดป่าย กงนี้ตัวมันงามก็บักถิ่มอีก เอาหัวมันยัง
ต้นนี้เอาไม่เห็ดถ่านบ่ได้ติ
มันบ่เป็นหมา จักแล้วบ่ได้จมไปลงเต่าจักเทื่อมันก็สิเป็นแต่ว่าเนาะ บ่ได้เอาไปลงจักก้อน โอ้ยยับขึ้นมาพี่มันใกล้แม่สีปูมันแต่งแถวหนึ่งหันนะเออ
<laughs> ดิน
บ่ดำจกบ่ได้ก็บ่จกนะเฮ้ย
ตอนสุดท้ายค่ะปลูกตรงไหนคะ
นี่แหละวางตีนเออ
อ๋อเดี๋ยวพลาดไปเลยไปซื้อ
ปัดตัวลมขนาด
โอเค โอ้คิดว่าเบิด เหลือต้นสุดท้ายว่าสันยังเต็มอยู่ในอันนี้
ปลูกว่านี่คือสิงามบาง
นี่
อืม อันนี้ก็อาจจะตะลอกเดี๋ยวบักเตี้ยๆนี่ ป้าตกลกมาหลายโพดแล้วมาห้องนะ
ปลูกโลด ยังไม่ได้โค้เขา
บ่ว่าที่ชาวต้นสิ บ่ได้กินจักต้น นั่นแหละว่างอันพี่ดำๆ ตัวได้ผูแล้วก็ที่ ก็ไผ่มันงามก็สิถิ่ม
มันบ่งามดอกค่ะเนี่ยแต่คันมาเฮ็ดในนี่ก็ และตัดแต่ลำนี่แหละออกเพราะว่ามันก็เป็นลำแบบนี้ ก็ได้ฮดกอไผ่นำ
อืมไปพุ่นลงลุ่ม
เบิ่งในหันเด้อค่ะเราบ่เห็นลูก
จะเห็นเบิดแล้วเบิ่งคนผมบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
เบิ่งเจ้าอย่าเบิ่ง นี่เนาะ
ย้านปลูกบ่ถึกหม้อง ไว้ใช้ต้นสุดท้ายนะ มาผิดนี่ติ จักมาใส่เนาะ
ถูก
เปิดโทรศัพท์กูยังขึ้นมึงผ่า
หลายตาเบิดเลย
อันนี้ปลูกแห้งเนี่ย
นี่
เถื่อต้นเป็นตะผูนี่ต้นใหญ่ จบบริบูรณ์
เอาขึ้นมา ฉันรู้ว่าเจ้าอีแม่ถ่ายหยังสุเจ้าฮะ เห็นสวรรค์อยู่ปลูกจนแล้วฉันเจ้าบ่จักเห็นหยังค่ะวะ
ไปแล้ว ดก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 บัดนี้นะ
ป้าเมื่อ แล้วล่ะจ้า
แต่เก่า
ถ้าเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งหมาคน
ถ้าเบิ่งผลผลิตบัดนี้นะว่ามันสิดกบ่เนาะ เมื่อแล้วเด้อทุกคนเนาะถ้าเบิ่งผลผลิตว่าปีนี้สิดกบ่สิได้กินบ่ไปอีกเดือนสองเดือนเนาะไปละจ้าสบายดีเด้อเนาะขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ